ทั้งหลายได้โปรดทบทวนและหยุดทำร้ายประเทศ
รักชาติ ยอมสละแม้ชีวิต รักเกียรติจงจะปรีชีพได้
ไม่ยอมรับอำนาจคำตัดสินใดของศาลโลกที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
มุ่งภักดีรองบาท
ขอเรียกร้องให้กองทัพ ทั้งสี่เหล่าทัพ ออกมาปกป้องอธิปไตยของชาติ
เพื่อเกื้อพระศาสนา
ร่วมกับประชาชน
อันสยามเป็นบ้านเกิดเมืองนอน
MOU 2543 ที่จะรองรับมาตราส่วนแผนที่1:200,000 ภาคประชาชนเราจะไม่ยอมรับไม่ว่าจะกรณีใด ส่วนคณะที่สองนั้นนะครับก็จะ เดินทางขึ้นไปที่ผามอยแดงนะครับเพื่อไปชมทัศนียภาพบริเวณผามอยแดงแล้วก็อาจจะมองเห็นปราสาท
อันสยามเป็นบ้านเกิดเมืองนอน ดุจบิดามารดอนเปรียบได้ ยามสุขสโมสรทุกเมื่อ ยามศึก ยากไร ประลาดเร้น หรือควร
แนวหน้าผา
หรือสันปันน้ำ ที่ทางรัชกาลที่ 5 ท่านได้ ทรงทำเป็นสนธิสัญญา ระหว่างไทยกับอินโดจีนไว้ว่าให้ยึดถือเป็นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชา นะครับนั่นคือเหตุการณ์เมื่อ100 ปีที่แล้ว ซึ่งในปัจจุบันนี้นี่เราจะเห็นชัดเจนครับว่ายุทธศาสตร์ของทางกัมพูชาโดยนายกฮุนเซน เขาได้ตัดถนนนะครับเลียบตามแนวหน้าผานะครับตลอดแนวชายแดน 798 กิโลเมตรจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็จะมีชุมชนของชาวกัมพูชาเนี่ยขึ้นมาอยู่ประปรายเป็นหย่อมๆนะครับ ซึ่งมันบางพื้นที่นะครับเขาก็ทะลุขึ้นมาเหนือสันปันน้ำก็คือข้ามหน้าผาขึ้นมานะครับมาอยู่ข้างบนนี้กัมพูชาหรือโดยประชาชนกัมพูชาโดยทางฮุนเซนนี่ใช้ประชาชนของกัมพูชานี่บุกเข้ามายึดพื้นแผ่นดินศาลโลกรับเรื่องตามที่ทางกัมพูชาร้องขอเพื่อให้มีการ ตัดสิน คำพิพากษาของศาลโลกเมื่อปี 2505 ใหม่ นะครับซึ่ง เมื่อตอนนั้นนี่เราได้เสียปราสาทพระวิหารไปนะครับและทางกัมพูชาเองก็เชื่อว่าศาลโลกได้ตัดสินเขตแดนใหม่ นะครับที่ทางฝรั่งเศสจัดทำขึ้น โดยใช้แผนที่1:200,000นี่มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี 05 ซึ่งถ้าทางศาลโลก เห็นชอบตามสิ่งที่ทางกัมพูชาเสนอไปนี่ประเทศไทยกับกัมพูชาต้องมีการแบ่งเขตแดนใหม่จากที่เคยยึดถือมาเมื่อรัชกาลที่5นะครับเมื่อ100 ปีที่แล้วคือยึดสันปันน้ำและแนวหน้าผาเนี่ยให้มาเป็นตามแผนที่1:200,000 ซึ่งมันก็จะทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียดินแดนนี่นะครับออกไปนี่ไม่ต่ำกว่า 1,800,000 ไร่ตลอดชายแดน798 กิโลเมตรจากจังหวัดอุบลถึงจังหวัดตราด